สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำขนมปังทอดสอดไส้ช็อกโกแลตแอลมอนด์กันนะคะ
วัตถุดิบก็ง่ายๆสองอย่างแค่นี้ มีสองอย่างแค่นี้นะคะ มีขนมปังนะคะ ซื้อจากที่ไหนก็ได้ค่ะ <laughs> แล้วก็
แล้วก็ขนม ช็อกโกแลตแอลมอนด์นะคะ
นี่ค่ะ มีแสงแดด
ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ วิธีทำก็มีดังนี้นะคะ ก็จะเอาขนมแอลมอนด์นะคะ ช็อกโกแลตแอลมอนด์ฉีกลงไปเลยค่ะ ติดใส่ขนมปังค่ะ แค่ชิ้นเดียวก็พอนะคะ แล้วก็เอาขนมปังนะคะ ประกบค่ะ แล้วก็ใช้แก้วหมุนทำเพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อความอร่อยด้วยนะคะ ค่อยๆเอามือแงะออก มันก็จะติดมาแบบนี้นะคะ <laughs> มันก็จะออกยากนิดหน่อย ออกมาเลย
นี่นะคะหน้าตา
มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยมาก แล้วก็จะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปทอดกันค่ะ ก็เปิดแก๊สกันเลยนะคะ
มันคือ
แล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ นี่นะคะ เราก็จะใส่น้ำมัน ใส่ให้มันท่วมเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็รอนะคะ
รอไฟร้อน
รอให้ไฟร้อนนิดๆนะคะ พอกระทะร้อนแล้วนะคะ ก็ใส่เลยค่ะ ใส่ขนมปังลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ
อันนี้
แล้วก็รอทอดเลยค่ะ แล้วอันนี้กูจะเป็นวิดีโอยาวหรอก มึงเห็นขนมปังสิอะไรก็ได้ อายุพี่อีกเลย ว่าขนมปังคือมันเบรกนะ สีสวย
อันนี้
อะไรสีสวยกัน นี่เลือดปะ
พยายามจะ
พี่พอกินมันเนี้ยมันจะเป็นสีนี้
อุ้ยแต่กระไดอยู่ มีช็อกโกแลตช็อกโกแลตตัว
นี่ก็คือหน้าตาของน้องนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว ต่อไปนะคะเราก็จะมาใส่นมช็อกโกแลตนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันสวยงามค่ะ นี่ค่ะ
แซลมอน
สุดท้ายนี้นะคะ เราก็จะมาชิมกันนะคะ มาดูนะคะว่าจะเป็นอะไร ดูนี่ค่ะ
โอ้โหโคตรจะแซ่บ
ชิมกันเลยนะคะ
อืม
อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน
เลิศ
ไม่ได้อวยนะคะ
ทำกินเองง่ายๆก็ได้นะคะที่บ้าน
ใช่ค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน ไปแล้ว